ต่อเลยค่ะ ต่ออีกค่ะ
ว้า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ต่อค่ะ ต่อเอาออกค่ะแน่ อืม เก่งมาก วีจิทำต่อเลยลูกวีจิทำต่อเลย นี่ อุ๊ย เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ค่ะ อุ๊ย อีกละ <laughs> อุ๊ยทำใหม่นะคะ ใช่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ ทำใหม่ค่ะ วิธีทำใหม่ค่ะ อืม อุ๊ย <laughs> ใช่ใช่ไม่เป็นไรค่ะ ทำอีก อืม ใช่ใช่ลูกหยิบออกค่ะ นั่นแหละ อืม